สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ กลับมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะพาทุกคนนะคะ มาชม Next Gen Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็คนั่นเองนะคะ ในราคา 1,542,000 บาทนะคะ คันด้านหลังของน้องนะคะ สีดำแต่งอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ น้องก็เปลี่ยนค่ะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟ LED 3 จุดตรงนี้นะคะ ก็จะมาในชุดตัวเดียวกันของกระจังหน้าเลยนะคะคำว่า Everest ตรงฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้จะเป็น มาจากตัวของโรงงานเลยนะคะ เราไม่ได้ติดเพิ่มเติมนะ เรามาดูชุดแต่งค่ะสำหรับชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ลูกค้า เลือกมาสีดำตัดด้วยสีเทากาไฟแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของงานตรงไฟ LED ตรงนี้นะคะ ที่ครอบตรงไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้เราก็เพิ่มขึ้นมาให้กับคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าคนไหนที่กังวลนะคะว่าเวลาเราใส่ชุดแต่งไปแล้ว ตัวกันชนไม่ใช่ ตัวเซ็นเซอร์จะใช้งานได้ตามปกติไหมบอกเลยค่ะว่าใช้งานได้ตามปกตินะคะ เพราะว่าเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญติดตั้งให้นั่นเองนะคะ สำหรับด้านข้างค่ะ ส่วนในตัวของคิ้วล้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบดำสีดำเงาค่ะ เป็นสีตัวดำสีรถนะคะ เป็นงานซีลยางแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะแม็กยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเปคเดิมๆมาจากตัวโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของ สปอร์ตบวกแพ็คค่ะ ก็จะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันให้ด้วยนะคะ ส่วนเบ้ารองค่ะ น้องก็ติดเพิ่มเติมให้คิ้วกันสาดติดให้ด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อจะให้กลืนไปกับตัวสีรถเลยนะคะ ด้านท้ายค่ะ เราเปลี่ยนคาดท้ายนะคะ อักษรเอเวอเรสต์ค่ะ ตัวนี้จะมีแบบเป็นไฟให้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าชอบนะคะ เราก็เปลี่ยนให้เลยนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังค่ะ ของชุดวิกเตอร์ค่ะ ตัวนี้เราก็ติดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ชมรอบคันเลยนะคะสำหรับ Everest Sport คันสีดำคันนี้นะคะ แต่งลงตัวสุดๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ มีแนวทางที่จะใช้งานนะคะ หารถครอบครัวไว้ใช้นะคะ ก็สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทรไลน์ดีไปให้ด้านล่างค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวชุดแต่งแบบไหนกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ